สนับสนุนโดย Advice มากกว่าที่คุณคิด กลับมาพบกับ Water Cooling Basic อีกครั้งหนึ่งครับ รายการที่จะทำให้คุณได้รู้ถึงเรื่องราวของชุดน้ำหรือว่าชุด Water Cooling
ครับ
ในรูปแบบของเบื้องต้นนะครับ
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย
แอดไว้
อ่าโอเค วันนี้เราคุยเรื่องอะไร
มีสองเรื่องคือ เรื่อง
นั้นกับเรื่องนี้
ดูเด้มาเพิ่งมาเองเล่นซะแล้ว
ไม่ขัด อ่ะเราคุยเรื่องอะไร
คุยเรื่องท่อกับสายยางแล้วก็น้ำครับ
อ้าวเมื่อกี้พี่บอกสองเรื่อง
สามดิ
ก็พี่บอกสองเมื่อกี้
ลืมลืมน้ำ
โอเค เราคุยเรื่องอะไรก่อนถ้าอย่างนั้น
เอาเรื่องสายยางก่อนดีกว่า
ตอนที่เราเห็นตรงนี้คือท่อ
ท่อแข็ง
แล้วยังต้องใช้สายยางอีกเหรอ
สายยางก็เอามาเป็นเป็น prop ให้รู้ว่าเออสมัยก่อนน่ะมันมีสายยาง
สมัยก่อนเลย
ไม่ไม่สมัยนี้ก็มีแต่ว่ามันอาจจะเป็นที่นิยมน้อยกว่าท่อแข็งแล้ว
อืม
ก็คือสายยางอันเนี้ย มันจะเป็นสายยางที่มีขนาดหนึ่งทับสอง
หนึ่งทับสองคือ
หนึ่งทับสองก็คือเขาก็เรียกเป็นหุ่นนะ
อืมคือไซส์จะใหญ่กว่าท่อนี้
ครับ ใช่ ไอ ดี โอ ดี เนี่ยอย่างเขาเขียนไว้ โอ ดี สามทับสี่ ไอ ดี หนึ่งทับสอง
อ่ะพี่โชว์ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อันนี้คือ โอ ดี สามทับสี่
ครับ
ไอ ดี หนึ่งทับสอง เขาไม่ได้เรียกเป็นมิลลิเมตร
ไม่ได้เรียกเป็นมิลลิเมตร เรียกเป็นหุ่น
อืม เพราะฉะนั้นมันก็วัดกันไม่ได้ เอามาใช้ร่วมกันไม่ได้หรือเปล่า
ใช่ครับ สายยางเอามาใช้กับงานท่อไม่ได้
อ๋อ ก็คือต้องเลือก แล้วก็ต้องดูไซส์ fitting ด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติอันนี้ใส่กับ fitting นี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน
รั่ว
รั่ว
แน่นอน
<laughs> เพราะว่ามันใหญ่กว่า
ใช่ครับ แล้วมันอ่อนความอ่อนตัวความยุบตัวของท่อด้วย
อีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนเขาจะใช้กับเจาะ fuse port
อ่ะ
เพราะว่า fuse port พอไปอยู่ด้านในมันไม่ต้องโชว์ท่อ
ไม่ต้องเห็น
ก็เลยใช้สายยาง
ใช่
เอาแบบโค้งๆอย่างนี้ได้
ไอ้ที่ลับตาคนน่ะ ชอบใช้สายยางกัน แต่ผมไม่ใช้
<laughs> คือพี่
ผมไม่ใช้
<laughs> เพราะผมทำไม่เป็น
เพราะผมเก่ง
<laughs> คือง่ายๆถ้าเกิดเป็นการเดินน้ำสาย fitting ที่แบบว่าไม่ได้เห็น
ไม่เห็นก็คือ
อยู่ภายนอกเขาก็บางคนจะใช้สายยาง
ใช่ แต่ผมไม่ใช้
อ่า อืม ง่ายๆ พี่จะบอกว่าพี่เก่ง
<laughs> มันไม่ใช่มีแค่หนึ่งทับสองนะ สายยางมันก็มีห้าทับแปด
<laughs> อ่า
สามทับแปด
อืม
อะไรเงี้ย มี มีไซส์เล็กกว่านี้
อืม จริงๆ
อันนี้น่าจะเป็นใหญ่สุดละ
อ่ะ เพราะฉะนั้นมาถึงในยุคปัจจุบันเป็นท่อก่อนที่จะมาเป็นท่อที่เราเห็น
ใช่
อันเนี้ยคือ PETG แต่ก่อนหน้านั้นมันมี
ครับ มี Acrylic
Acrylic อันเนี้ยเรื่องเยอะเลย
ใช่ อย่างเงี้ยคือคุณสมบัติของ Acrylic รู้ก็รู้ว่ามันแตกง่าย
อ่า คือบาง
บางด้วยแล้วก็แตกหักง่าย เตือนนิดหน่อยก็แตก
เวลาตัดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เวลา
ล้าวแล้ว
ร้าว คือไม่มาใช้แบบอย่างช่วงที่เราประกอบชุดน้ำ
อืม
เดินท่อเนี่ย เราใช้ตัวคัตเตอร์ตัวนั้นตัด ถ้าเป็นตัว Acrylic อ่ะ ใช้ไม่ได้เลย แตก
อืม Acrylic ใช้อะไรตัด
ส่วนมากจะใช้เลื่อย เลื่อยแบบเลื่อยเหล็กแต่อันเล็กๆไม่
เหมือนอารมณ์แบบคล้ายๆเรื่องของเล่นเลย
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อันนั้นคือยุคก่อนที่จะเป็น
ก่อนที่จะมีท่อ
พี อีทีจี
ล่าสุด
อืม
ที่ชื่อว่า PETG เหมือน พี วี ซี
อ่า
แต่เป็นแบบใส และเพิ่ม G เข้าไป คุณสมบัติของมันก็คือไม่แตก
คือตีหัวเราอะไม่แตก
หัวแตก
<laughs> คืออันนี้คือท่อ
ท่อนี่แหละ ท่อ PETG มันจะมีหลายไซส์นะ
อ่า
เล็กสุดก็คือ สิบสอง อย่างตัวนี้
อันนี้คือตัวใหม่เลย
ตัวใหม่เลยของ Thermaltake เพิ่งมาเมื่อ
อันนี้อัน
สอง วันที่แล้ว
อันนี้กี่มิล
ตัวนี้ สิบหก
อันนี้วัด โอ ดี หรือ ไอ ดี
โอ ดี สิบหก ไอ ดี สิบสอง
อันนี้ก็คือ
อ่า ตัวนี้คือท่อ สิบสอง ก็คือ โอ ดี สิบสอง ไอ ดี น่าจะประมาณ สิบ
อ่าฮะ ก็เป็นไซส์ท่อนั่นเอง เพราะฉะนั้นการเลือกก็ดู
ใช่
fitting ด้วย
ใช่
อืม
fitting ถ้าเกิดเราเลือกท่อ สิบหก แล้วใช้จะใช้ fitting สิบสอง ใช้ไม่ได้นะ
หลายคนบอกว่า เฮ้ย หนาเหนียวแค่ไหน คือถ้าเป็น
อ่ะ
Acrylic ตีอย่างนี้แตก
โอ้โห ตีแรงกว่านั้นหน่อยดิ
เฮ้ย ผมเกรงใจข้างบ้าน
ไม่ใช่อะกลัวโต๊ะพัง
<laughs> เนี่ย
ใช่
คืออย่างเดียว <laughs> คุณอย่าเอา <laughs> หักกับเข่าอย่างนี้
คือ
พับแน่นอน
ใช่ครับ มันพับแต่มันไม่แตกไง
อ่า มันไม่แตก
ใช่ ผมเคยเอาค้อนทุบ
พับ ค้อนแตกเลย
ไม่เล่นแล้ว จะเล่นค้อนแตกแล้วหน่อย
<laughs> เหนียวมาก อย่างที่เห็น
เหนียวเหนียวเหนียว
คือจริงๆถามว่า เฮ้ย ผมตีหัวพี่เชาก็ได้ แต่ผมเกรงใจ
นี่จะไม่นับถือกันแล้วใช่ไหม
<laughs> มีข้อดีอีกไหม
เขาเรียกว่าจุดทำให้มันนิ่มดีกว่า
อ่ะจุดทำให้มันนิ่ม เอาภาษาชาวบ้านเลย จะได้เข้าใจกันง่ายอ่า
ใช่ ทำให้มันนิ่มคือดัดได้
อืม
จะใช้อุณหภูมิต่ำกว่าท่อ Acrylic
อ๋อ ท่อ Acrylic ต้องใช้อุณหภูมิสูงเหรอ
สูงกว่ากว่าจะดัดได้
อืม
แต่จุดที่ทำให้มันละลายจะใช้อุณหภูมิสูงกว่าท่อ Acrylic ท่อ Acrylic อย่างเช่นท่อ
อืม
Acrylic ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ละลายแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเซลเซียส
อืม
แต่ถ้าเป็นท่อ PETG เนี่ยต้องใช้ถึง สองร้อย องศาเซลเซียส
ถึงจะละลายเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดใครที่เริ่มเบื้องต้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะละลาย
ใช่
ถ้าเราไม่ไปจัดไฟแรงๆมากนัก
ใช่ บางคนคิดว่าอุ๊ยถ้าพี่ถ้าน้ำร้อน
อืม
เราเสียบไปที่ตัวบล็อก ซี พี ยู ที่นำความร้อนจาก ซี พี ยู โดยตรง จะทำให้ท่อเบี้ยวคดไหม
อืม อืม
บอกเลยว่าไม่
อืม
เพราะว่าท่อมีความความทนร้อนสูงมาก
อืม อันนี้ก็คือข้อดีก็ง่ายๆทน
ใช่
ที่สำคัญคือสวยงามด้วย
ครับ
ในอย่างที่เห็นก็คือที่เราใช้ก็คือเป็น PETG
ใช่
อันนี้พี่เชาก็สอนการดัดเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
คือง่ายๆดูคลิปจบ คือไปติดตั้งได้เลย
ได้เลย
ถ้ามีตังค์
ผมแนะนำให้ซื้อท่อเมตรหนึ่งมาสักกล่องหนึ่ง
อ่า ทำไมครับ
ฝึกก่อนฝึก
อ่า ซื้อมาเปลืองๆนี่แหละ กล่องละพันเนี่ย
ซื้อมากล่องละพัน <laughs> เอาไปดัดทิ้งดัดขว้างกันได้เลย
และและดูเปลืองจัง
เอ้าคุณต้องยอมลงทุนก่อนนะ
อ่า
อย่างผมอะยอมลงทุนก่อนเลย
อืม
ลงทุนลงทุนขอเขาก่อน
<laughs>
<laughs>
เอาง่ายๆนะผมว่า เฮ้ย แม่งจ้างพี่เชาทำ
คือเนี่ยพอถามว่ามีข้อดียังไงก็อย่างที่บอกมันดัดง่าย
อืมอืม
แล้วก็ แข็งแรงเหนียว ข้อเสียมันคือมันแพง
อ่ามัน
ถ้าดัดเสียใช่
<laughs> นี่คือข้อเสียเลย
ถ้าดัดเสียมานี่คือแบบแทบจะร้องไห้ เพราะ
แล้วคือไอการซ้อมเนี่ย เราก็จะไปเอาอย่างอื่นมาซ้อมดัดก็ไม่ได้
ไม่ได้
จะไปเอาเชือกมาซ้อมดัดก็ไม่ได้
จะใช้ท่อ พี วี ซี มาซ้อมดัดก็คนละอย่าง
คือมันต้องลองกับของจริง
คือต้องลอง อย่างผมเนี่ย ถ้านับตั้งแต่แรกที่ดัดมาก็น่าจะเกือบหมื่นเส้นแล้ว
หมื่นเส้น
ใช่
ท่อเนี่ยหมื่นเส้น
ที่ตัดเสีย
<laughs> คือตัดซอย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 เป็นหมื่นอัน
ตัดซอยซอยซอยได้น่าจะได้หมื่นท่อน
<laughs> แลดูเปลืองหรือว่าว่างวะพี่
แล้วดูใช่ ขายของเก่านี่ได้ได้ได้หลายบาทแล้ว
โอเค เราข้ามเรื่องท่อไปเถอะ
ครับ
เหลืออีกส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งก็คือสำคัญมาก
สำคัญอีกแล้ว
<laughs> ก็คือน้ำ
<laughs> อันนี้เพิ่งตักมาจากคลองข้างบ้าน
เหมือนน้ำเน่าเลยนะ
<laughs> คลองแสนแสบเลยอะพี่
แต่แต่อันเนี้ยมันเป็นน้ำที่เหมือนออโรราเลย
อืม
พอใส่ไปในเครื่อง
คือมันจะมีเป็นเหมือนซิงค์จะบอกว่าแชมพูอีกแล้ว
ไม่ใช่ฟองลืมเลย พอเดินในระบบนี่ฟองลืมเหมือนออโรราเลย
<laughs>
Thermaltake
งานขายมาแล้ว
แบรนด์นี้ คือเป็นไปไม่ได้ที่จะ
มีฟอง
ไม่มีฟองไง
<laughs> ทำอะไรก็เคลียร์กับพี่เชาเพราะว่าพี่เชาคุกคีกับเทอร์มาเทคเยอะพอสมควร
เพราะ ใช่ แบบเกือกกลัวเลยแหละ
อ่า คือพังไปหลายอย่างเลยนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะ ว่าไปน้ำแบบนี้คือ
น้ำแบบเนี้ยมันจะมีอยู่สองอย่าง อันนี้น้ำแบบขุ่น
อ่า
อันนี้ที่จริงมันเป็นแบบใสนะ น้ำใสนะ แต่ว่าเหมือนเขามีแม่สีมาหยดใส่ มันก็เลยเป็นแบบขุ่น
อืม แล้วก็เป็นสี
สีขุ่นแต่ใส แต่ว่าทึบ
<laughs>
<laughs> เอ้าก็คือเขาเขาจะไม่ไม่ใส่เม็ดสี
สรุปมันสีอะไร
เขาจะไม่ใส่แป้งแป้งที่เป็นเม็ดสีแป้งเข้าไป
อ่าอ่าอ่า
อ่าอย่างสีส้มเนี่ย คือเขาจะใส่เม็ดสีที่เป็นแป้งไป
อืม
ก็คือพาสเทลแหละ มันจะออกขุ่น
อืม อืม
ขุ่นทึบออกนวลๆขาวๆนิดๆ
อืม
แต่อันเนี้ยมันเป็นสีดำแบบตัวใหม่เลยคือแบบ
ก็คือเขาผสมมาแหละ มันก็คือน้ำยา coolant หลักๆคือ
น้ำยา coolant
ระบบระบายความร้อน เราใช้น้ำยา coolant ในการระบายความร้อน
คือถ้าให้ผมแนะนำใช้ชุดน้ำทีที
อืม
ต้องใช้น้ำทีที ถ้าไม่ใช้น้ำหมื่น
อืม ทีทีจะขายได้น้อยลง
นั่นแหละ อันนี้มาช่วยเขาเลยแหละ
<laughs> คือเราบอกว่าถ้าถ้าคุณใช้ชุดน้ำทีที คุณก็ซื้อน้ำทีที เพราะว่ายอดขายเขาจะได้เยอะขึ้น
ถ้าคุณไม่ใช้น้ำทีที คุณอย่าซื้อชุดน้ำทีทีเลยดีกว่า
อ่า พี่เอาเสื้อทีทีมาใส่นะ
<laughs>
<laughs> โอเค เราข้ามเรื่องนี้ไป
อืม
เรามาพูดถึงน้ำ อย่างที่บอกคือน้ำที่เราใช้ เราไม่ได้ใช้เอาน้ำประปามาใช้นะ
ไม่ได้เป็นน้ำกะโหลกกะลานะ ผลิตจากเยอรมัน
อ่า
ใช่
แต่ว่าส่งมาจากจีน
ใช่ <laughs> เอามากรอกที่จีน ซื้อขวดมาจากเยอรมัน
<laughs> อ่ะ โอเค คือถามว่าน้ำธรรมดาจากประปาใช้ได้ไหม ใช้ได้
ใช้ได้แต่
แต่ถ้ารั่วอ่ะ
แต่ว่า
อิบอาย
หนึ่งเลยคือมันจะมีแรงดัน ใช้ไปนานๆเข้า
อืม
อย่างอย่างตัวคอ เอ็กซ์ เก้า คอ X to Furious
อืม
ผมใช้น้ำประปา
Call to Furious
ใช่ครับ
พี่ใช้น้ำประปา
ใช้น้ำประปา
พูดจริงปะเนี่ย
จริงๆอ่าใช้น้ำประปาทางไต้หวันเหมือนกัน
แล้วที่ส่งไปไต้หวันใช้น้ำอะไร เฮ้ย นี่เขารู้เปล่า
รู้ครับ เพราะเพราะว่าน้ำ Thermaltake ยังไม่ผลิตน้ำที่เป็นสีใสตอนนั้น
อ๋อ ตอนนั้นยังไม่มีน้ำสีใส
ใช่ ถ้าสีใสก็คืออะไร
สุเทพ
อ่า
แล้วเขาไม่กลัวรั่ว
ก็ไม่กลัวรั่วเพราะว่าถ้า
พี่เก่ง
ไม่ใช่ครับ <laughs> ถ้าเติมแค่วันสองวัน
อ่า
อย่าง Computex เขามีแค่สามวันสี่วันเนี้ย
อ่า
เติมแค่นั้นมันไม่มีผลต่อต่อต่อ
ระบบ
ระบบมากเท่าไหร่แต่ตอนนี้ผมเอากลับมาจาก
อืม
Computex แล้ว
อ่า ก็ยังใช้งานได้อยู่ปกติ
แล้ว ใช้งานได้อยู่แต่เอามากลับมาไม่ได้ใช้ไง
อืม
ตั้งไว้เฉยๆสักพักหนึ่งมันมีแรงดันที่เกิดจากปฏิกิริยาจากหม้อน้ำมาที่น้ำ
ไม่แล้วตั้งไว้เฉยๆพี่ก็ยังไม่ได้ถ่ายน้ำออก
ไม่ได้ถ่าย
อืม
ตั้งไว้เฉยๆมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิปกติของบรรยากาศในห้องเราด้วย
อืม
อย่างเช่นบางวันอากาศเย็นบางวันอากาศร้อนคือหม้อน้ำเนี่ยมันมีความเซนซิทีฟสูงในด้านความร้อน
อืม อืม
บางทีความร้อนทำให้น้ำขยายตัวความเย็นทำให้ยุบตัวแต่วันนั้นอะอากาศร้อนมากเลยเป็นผลทำให้น้ำดันท่อหลุด
อืม ดันออกมาเลยเหรอ
พอเห็นน้ำมันไหลออกมาโอ้โหก็คิดแล้วว่ามันคงเป็นแรงดันที่เกิดขึ้นภายในหม้อน้ำเนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมจะแนะนำให้ใช้น้ำที่เขาผลิตมากกว่า
อ่าก็คือใช้ coolant
ใช่ครับ
ก็คือง่ายๆว่าน้ำประปาใช้ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้แบบยาวนาน
ใช่ ใช่
คือใช้แบบชั่วคราวทดสอบระบบอะไรอย่างเงี้ย
ชั่วคราวชั่วคราวแบบ ทดสอบระบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยอ่ะ
ถ้าใช้ใช้แบบจริงๆก็ใช้น้ำ coolant อย่างขวดนี้
คนนี้ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบ
ก็พันหนึ่งอ่ะท่ออีกพันหนึ่ง
ใช่ซื้อไปลองซื้อไปลอง
<laughs> นี่สองพันแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
น้ำจะมีหลายสีมาก
อืม
แต่อนาคตผมว่าว่าต่อไปเขาจะผลิตแค่สีเดียวแล้วทำเป็นสีหยด
ทีนี้เรามีตัวอย่างอีกสองสี
นะนี่
นี่ อันนี้สีเขียว
ไม่ใช่สีแดง
<laughs> คือเราจะบอกว่าก็คงไม่ต้องบอกว่าสีอะไรอ่า
ใช่ น้ำทั้งหมดเนี่ยผสมกันได้นะครับถ้าเอาสีแดงมาใส่สีขาวเนี่ยก็จะออกชมพูนิดๆใช่โอเค
อ่า เป็นนมเย็น แล้วก็อันนี้คือสีส้มเป็นชาเย็น
สีส้ม
เมื่อกี้ตอนใส่นะ แล้วมันจะมีฟองใช่ไหมตอนรันระบบ
ใช่ ตอนนี้หายไปหมดแล้ว
อ่า ปุ๊บ น่ากินมากเลย คิดว่าชาชัก
น่ากินมาก
<laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของท่อสายยาง แล้วก็ส่วนของน้ำที่นำมาใช้ในระบบ
ใช่
Water Cooling
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปเราสรุปเลย ท่อ PETG มีความเหนียว เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมในปัจจุบัน
ใช่ครับ
Acrylic กับสายยางไม่ค่อยได้ใช้ละ แล้วก็ในส่วนของน้ำแนะนำว่าต้องเป็นน้ำน้ำ coolant หรือว่าน้ำจากค่ายที่ผลิตโดยเฉพาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำทั่วๆไป
ใช่
ที่สำคัญเพราะว่าถ้าอย่างน้ำ coolant เนี่ยมันรั่วซึมระบบยังไม่มีปัญหาหากเราทำให้มันแห้ง แต่ถ้าเกิดน้ำเนี่ยมันมีโอกาสช็อตได้ง่ายกว่า
อ่า ใช่เลย
ถ้าเป็นน้ำประปาทั่วไปนะครับ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกมาว่ามันไม่นำไฟ
แน่นอนครับมันไม่ใช่น้ำมัน
เออเว้ยเราก็ลืมคิดไป
<laughs>
อุ้ย
ทำไมครับ
เย็นมากเลยหม้อน้ำใบนี้
นี่พูดจริงปะเนี่ย
จริงจริงจริง นะ หรือเราคิดไปเอง
ก็อันนี้เป็นเบื้องต้นอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะกับน้ำแล้วก็ท่อในการนำพาน้ำไปในส่วนต่างๆนะครับโอเควันนี้ผมกับพี่เชาก็ขอตัวลาไปก่อน
ใช่ ครับ
พบกันใหม่กับคลิปหน้ากับ Water Cooling Basic ครับ